WBA สั่งโรเมโรป้องกันแชมป์กับกิยาซอฟ ดับฝันไฟต์ปาเกียว โดยล่าสุดนั้นสมาคมมวยโลกหรือ WBA มีคำสั่งด่วนให้โรแลนโด โรเมโรแชมป์โลกเวลเตอร์เวทขึ้นป้องกันตำแหน่งกับผู้ท้าชิงอันดับที่ หนึ่ง ชัคห์ราม กิยาซอฟ หลังเลยกำหนดภารกิจบังคับไปแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาคำสั่งดังกล่าวทำให้อนาคตซูเปอร์ไฟท์ที่ทางโรเมโรมีข่าวเตรียมดวลกับทางแพ็กแมน แมนนี่ ปาเกียว ในเดือนมกราคมที่ลาสเวกัสต้องสะดุดลงทันที เพราะตามกฎ WBA ข้อ สี่จุดสิบสาม ระบุชัดว่าแชมป์โลกไม่สามารถขึ้นชกไฟต์อื่น ภายใน หกสิบ วัน หลังหมดกำหนดป้องกันไฟต์บังคับได้สำหรับทางโรลี่โรเมโรสถิติการชกชนะ สิบเจ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบสาม ครั้งเขาแพ้ สอง ครั้ง เขาเพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือทางไรอันกาเซีย การชกเกิดขึ้นที่ไทม์สแควร์ในนิวยอร์กก่อนถูกเลื่อนขึ้นเป็นแชมป์โลกอย่างเต็มตัว เมื่อทางจารอนบูธเอนนิตสละเข็มขัดเพื่อขยับขึ้นไปชกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ ขณะที่ทางกิยาซอฟ เจ้าของสถิติการชกชนะ สิบเจ็ด ครั้งชนะน็อก สิบ ครั้ง กิยาซอฟยังไร้พ่าย เขาเป็นนักชกในวัย สามสิบสอง ปี เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกปี สองพันสิบหก จากประเทศอุซเบกิสถาน เป็นผู้ท้าชิงภาคบังคับที่ทางโรเมโรต้องเจอ โดยเดิมทีเจ้าตัวมีกำหนดชกกับทางเอนนิตก่อนที่ทางแชมป์โลกอย่างเอนนิตจะสละตำแหน่งไป แม้จะมีเสียงลือว่าโรเมโรและปาเกียว เจรจาใกล้บรรลุข้อตกลงไฟต์ใหญ่ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก แต่เมื่อ WBA ออกคำสั่งชัดเจน การป้องกันเข็มขัดในครั้งนี้ จึงกลายเป็นภารกิจเร่งด่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ยังมีความเป็นไปได้ว่ากิยาซอฟอาจรับข้อเสนอค่ารอเพื่อเปิดทางให้ไฟต์ระดับซูเปอร์สตาร์ระหว่างโรเมโรกับทางแมนนี่ปาเกียวเกิดขึ้นตามแผนนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ